สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Lloyd Style นะครับอยู่กับผมเช่นเคยลอยนะครับ แต่ในวันนี้นะครับผมจะมาเป็นนักวิเคราะห์เกมแข่งนะครับ โดยในคลิปนี้จะเป็นแมตช์ระหว่าง Fnatic เจอกับ Top Esports ซึ่งถือว่าดุเดือดสูสีกันมากๆนะ เกิดอะไรขึ้นในแต่ละช็อต เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาสู่หน้า draft ตัวละครกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทั้งสองฝั่งกันดีกว่านะครับ ว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยทำไมถึงเลือกตัวแบบนี้นะครับอ่ะมาดูฝั่งแรกแล้วกันฝั่ง Top นะครับ หรือว่า TES นั่นเอง ฝั่ง TES นะครับเลือกเป็น On Graves นะครับโซอี้เอสเรียลลีโอนานะครับอ่ะมันเราไปดูฝั่งบนกันก่อน ฝั่งบนนะครับเลือกเป็น On Graves เนี่ยส่วนใหญ่มันเลือกมาคู่กัน เพราะว่าถ้าเราจะเลือก Graves มาคู่กับตัวไม่มี ซี ซี เนี่ยมันค่อนข้างจะไม่คุ้มนะครับเขาเลือก Graves มา combo กับออนนะครับเวลาที่ออน Call the Forge God มาเนี่ยจะสามารถให้ Graves gank ได้อย่างง่ายดายนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบตัวเลือกที่ดีและเป็นตัวเลือกที่ safe นะฮะอ่ะตัวต่อมานะครับเป็นโซอี้เนี่ยโซอี้เนี่ยคือมันไม่มีอะไรมากเลยคือเขาเป็นตัว main ของไนท์นะครับแล้วไนท์ก็เล่นได้ดีมากๆใน world นี้นะฮะส่วนคู่ล่างนะครับแจ็คกี้เลิฟนะครับกับเอ่อยูยันเจียเหรอฮะเออประมาณนั้นนะฮะเลือกเป็นเอสเรียลกับลีโอน่าเนี่ยค่อนข้างจะโหดใน teamfight นะแต่ว่าต้องมาดูกันนะว่าในเกมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอ่าส่วนทาง Fnatic นะครับเลือกมาเป็นลาคานกับเซนน่านะครับคือบอกตรงๆนะครับว่าถ้าเจอกับเอสเรียลลีโอน่าเนี่ยค่อนข้างจะเสียเปรียบอยู่เล็กน้อยนะครับแล้วก็เป็นกาลิโอเจอกับโซอี้เนี่ยโซอี้ค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่ครับแต่ว่าผมมองว่าเขาไม่ได้มองเพื่อตัวเองขนาดนั้นไม่ได้อยากชนะเลนหรือว่าอะไรนะครับเขาอยากที่จะเอามาเดินเกมเอามาช่วยเพื่อนเปิด fight อะไรประมาณนั้นนะครับส่วนทางเซลเมดเนี่ยที่เป็น jungle ของ Fnatic เนี่ยเลือกคินเดตมาเนี่ยค่อนข้างจะดีนะเพราะว่าเป็นตัวที่ชนะเกรฟนะครับคินเดตนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่skill play คนเล่นด้วยนะครับแล้วก็ไฮไลท์สำคัญเลยครับบีบีโปหยิบเป็นซิงเกตเนี่ยคือต้องบอกก่อนครับว่าซิงเกตเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะป่วน fight ได้ดีพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าที่เขาเลือกมาเนี่ยอ่ะอย่างแรกเลยคือออนเนี่ยเป็นตัวที่ต้องการเลนดันบ่อยๆใช่ไหมแล้วก็เดินเข้ากลางไป Call the Forge God เพื่อเปิด fight สร้างเกมใช่ไหมครับแต่ว่าซิงเกตนะครับจะสามารถตัดตรงนั้นของออนไปได้อย่างสิ้นเชิงเลยครับคือซิงเกตเดินเข้าในเลนแล้วก็แบบลาก creep หกตัวทำให้ออนเนี่ยไม่สามารถเดินไปไหนได้เลยคือถ้าเดินปุ๊บเนี่ยก็จะเสีย อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับแล้วพอเป็นซิงเกตแบบเนี้ยมันเป็น pick ที่เซอร์ไพรส์มากๆนะครับสำหรับทาง Top esports นะครับเพราะว่า น่าจะ scrim ไม่เคยเจอเลยก็ว่าได้ครับ มันเป็นตัวที่แบบค่อนข้างจะ secret พอสมควรนะครับ อ่า แล้วก็มาดูในเกมกันเลยดีกว่าครับไปะ ลุย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูช็อตแรกกันเลยดีกว่านะครับเอาไม่ใช่ช็อตนี้ครับ ช็อตนี้วีโป้หนีตายครับ ไม่เกี่ยวครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างครับ ด้านล่างเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วลีโอน่ากับเอสเรียลค่อนข้างจะได้เปรียบครับ แต่ด้วยมุมการยืนของแจ็คกี้เลิฟครับ ไม่รู้ว่าจิตหลุดมาจากไหนครับ แล้วก็ไม่มี spell ช่วยตัวเองครับ มีแต่ teleport ครับ โดนเข้าไปครับ โอ้โห ต้องบอกเลยนะครับว่าเลนล่าง Fnatic เนี่ยค่อนข้างจะเล่นดีเลยครับในวันนี้นะครับผม เอาละครับช็อตนี้นะครับไฮริซังเหมือนจะติดอกติดใจครับ เรียกเพื่อนมาย้ำครับเซลเมดก็บอกว่าได้เลยเพื่อนเดี๋ยวจัดการให้ครับ โดดเข้าไปครับลีโอน่าถึงกับงงเอ๊ะแพะตัวนี้มาจากไหนกระโดดเข้าไปครับ แต่ไม่ตายครับด้วยความถึกของลีโอน่าครับเลยต้องถอยมาก่อนครับแจ็คกี้เลิฟเห็นท่าไม่ดีครับ กด ulti เข้าไปเรียกคาซาเข้ามาครับคาซาบอกได้เลยเพื่อนเอาควันไปกินนะครับ โอ้โหเซลเมดเหมือนจะตายครับ แต่ว่ามี ulti ครับเป็นอมตะหลายวิอยู่ครับ ไฮริซังโดดเข้าไปนะฮะเล็กเลดเรียกเพื่อนเนเมซิสกระโดดลงเข้ามาครับไนท์ก็ถึงกับงงครับ ได้แต่ปืนฉีดน้ำเข้าไปด้านหลัง โอ้โหเล็กเลดช็อตนี้สุดยอดจริงๆครับ เขากด skill ดักแฟลชของแจ็คกี้เลิฟครับ เล่นเอาแจ็คกี้เลิฟเนี่ยสติสตังค์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวครับผม เดี๋ยวเรามาดูช็อตนี้กันครับผม ช็อตนี้นะครับเป็นจังหวะที่ค่อนข้างจะ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยในตอนนี้ไนท์เกิดมากๆครับ แต่นี่ครับอะไรไม่รู้ฮะแจ็คกี้เลิฟอยู่ๆโดดเข้าไปครับไฮริซังเห็นในจุดจุดนี้นะครับแจ็คกี้เลิฟตายทันทีครับ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่รอดแล้วครับ เพราะว่าไม่มี damage ดี พี เอส ครับ ไม่สามารถที่จะสู้ต่อได้ครับ โอ้โห ต้องชมไฮริซังครับช็อตนี้ฮะ ตาไวจริงๆครับผู้ชายคนนี้ แล้วหลังจากนี้นะครับคือตายไปสามคนเสียบารอนนะครับ Fnatic นะครับไล่ถ่ายป้อมทีละป้อมทีละป้อมนะครับจนยิงไปถึง Nexus เลย แล้วก็เกมแรกตกเป็นของ Fnatic ไปอย่างสวยงามครับ มาแรงจริงๆครับเลนล่างของ Fnatic ในเกมนี้ โอเคครับเกมที่สองนะครับหลังจากที่ Fnatic ได้ไปหนึ่งแต้มนะครับทาง top esports นะครับเลือกที่จะแก้เกมโดยเลือกแผนนี้ครับเป็นแกงแพงนะฮะจาวันโฟนะครับไซรัสนะครับเซนนาแล้วก็ทำเคนนะครับต้องบอกนะครับว่า comp เนี้ยค่อนข้างจะแปลกนิดนึงอ่ะถ้าให้ผมมองโดยรวมเนี่ยคือเขาอยากให้จาวันโฟเนี่ยขังนะครับแล้วก็ให้แกงแฟงในกด ulti เข้ามา แล้วก็มีไซรัสที่ก๊อป ulti จากบรอมจากแอชจากอ่าออนหรือว่าโอเลนานะครับซึ่งค่อนข้างจะเป็น comp ที่แบบ ยากนิดหนึ่งนะ แล้วออกจะแนวสเปซสปานิดนึง เดี๋ยวเรามาดูทาง Fnatic ดีกว่า Fnatic นะครับเรียกได้ว่าเป็น defense comp เลยก็ว่าได้ครับ มีบรอมแอชโอเลนาอ่าคินเดตแล้วก็ออนนะครับ คือต้องบอกเลยนะครับว่าอีกฝ่ายเนี่ยล้วง carry ของเขายากมาก พอเข้ามาติด stack ของบรอม พอเข้ามาโดนเกราะโอเลนาพอเข้ามาจะฆ่าได้ปุ๊บโดน ulti คินเดตค่อนข้างจะยากมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เลนต่อเลนดีกว่าว่า เอ่อเลนไหนชนะนะครับ แก๊งแพงเจอออนนะครับ แก๊งแพงเจอออนต้องบอกก่อนครับว่าในระดับสูงขนาดนี้นะครับ แก๊งแพงเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับ เพราะว่าถ้ายืนฟาร์มกันเฉยๆเนี่ย แก๊งแพงสามารถ ulti ไปแจมคนอื่นได้นะครับ ออนไม่สามารถที่จะเดินได้นะครับ เพราะว่าถ้าเดินปุ๊บเนี่ยจะโดนแก๊งแพงหลอย turret แล้วก็ได้เงินไปเยอะ แล้วก็จะแบกเกมได้อย่างง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ออนมาเจอแก๊งแพงอ่ะ ออนจะใช้ ulti กับแก๊งแพงซะส่วนใหญ่ แล้วก็ให้ jungle มา gank นะครับ jungle เอ่อคินเดตเจอกับจาวันโฟนะครับ อย่างที่เรารู้ๆกันนะฮะจาวันโฟขางปุ๊บคินเดตกระโดดออกได้แบบชิวๆนะ อันนี้คินเดตผมว่าได้เปรียบ แล้วก็เลนกลางครับไซรัสเจอกับโอเลน่า ถ้าเอาแบบตัวต่อตัวจริงๆอ่ะผมว่าไซรัสค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับ แต่โอเลน่าเนี่ยที่เขาเลือกมาอาจจะเอามาเปิด fight หรือเอามารวบให้แอชเนี่ยได้ยิงง่ายๆนะครับ ให้คินเดตได้ยิงง่ายๆ อันนี้เขาอาจจะไม่ได้เลือกแบบเจาะจงเลนสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เซนน่าคู่เซนน่าทำเคนเจอกับบรอมแอชนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าคู่นี้นะเป็นคู่ที่ไม่สู้คนทั้งคู่นะครับ แล้วการที่ไม่สู้คนแบบนี้โดนยับไปเรื่อยๆยับไปเรื่อยๆยับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ต้องบอกครับว่าเซนน่าทำเคนเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบ ได้เก็บ stack วิญญาณนะครับ ได้ heal ในเลนนะครับ แต่ว่าทางแอชกับบรอมเนี่ยก็จะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือการชง jungle มา gank เนี่ยง่ายมากๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ เรามาดูช็อตแรกกันก่อนนะครับของเกมที่สองนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ spell ของทาง Top Esports เนี่ยหายไปนะครับ เพราะว่าโดนกดดันในเลนอย่างหนักนะครับ เลนล่างของ Fnatic เนี่ยเล่นได้ดีมากครับ เขารู้ไม่มี spell ครับ เรียก jungle มา gank ครับ แล้วก็ได้ไปอย่างง่ายดายครับ นี่นะครับพอได้ปุ๊บเนี่ยต้องบอกครับว่าเรียกซ้อนกันไวมากครับ Fnatic แต่ว่าท็อปซ้อนดีเหมือนกัน แล้วตัวละครของเขาเนี่ยบวกเก่งกว่าในช่วงต้นเกมนะครับ เลยแบบพลาดท่าไปนิดนึงนะครับโอเคครับ ตอนนี้นะครับหลังจากที่คาซาโผล่ตัวตรงกลางนะครับทำให้เลนล่างของ Fnatic เนี่ยเรียก jungle มา gank เลยครับ แล้วก็รู้ว่าเลนล่างของทางท็อปไม่มีแฟลชครับ รีบมาปั๊มครับ เอาละฮะ หลังจากช็อตนี้ครับ Fnatic ครับ เขารู้แล้วฮะว่าเขาต้องเล่นยังไงครับ ศูนย์สอง ไปแล้วครับไทม์เคนเดี๋ยวเรามาดูตอนจบเกมกันดีกว่านะครับว่าสกอร์ของไทม์เคนเนี่ยเท่าไหร่นะครับเกมนี้ เดี๋ยวเรามาดูช็อตที่ทำให้ Fnatic ได้เปรียบในเกมสองนะครับผม คือช็อตนี้นะครับไล่จับไนท์นะครับ แต่ว่าไนท์เนี่ยก็ตายไปอย่างง่ายดายครับ แล้วก็มี fight กันต่อนะครับ แต่นี่ครับอยากให้ดูไฮไลท์ของเกมนี้ครับ คือไทม์เคนครับ ไม่ว่าจะทำอะไรนะครับ ก็รู้สึกว่าจะไม่เข้าข้างเท่าไหร่นะโชคชะตานะครับ แล้วก็ต้องชมเลนล่างของ Fnatic นะครับสองเกมแรกของเขาเนี่ยเล่นได้ดีเล่นได้เฉียบขาดจริงๆครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเลนล่างอันนี้ที่ทุกคนด่ากันเนี่ย จะเล่นได้โหดขนาดนี้ใน World นะครับ แล้วหลังจากนี้ก็ได้บารอนนะครับ แล้วก็ไหลยาวนะครับ จนจบเกมนะครับ จบเกมนี้นะครับ ทามเคนตายไปเจ็ดตัวนะครับ โอ้โห เหนื่อยเลยฮะ เหนื่อยแทนเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู draft ของเกมที่สามกันก่อนเลยนะครับ ต้องบอกนะครับว่าตอนนี้นะครับ Fnatic ได้มาถึงสองแต้มเนี่ยทำให้เขาเนี่ยมีความมั่นใจในการเล่นมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะหยิบคาซิกหรือว่าไม่ว่าจะหยิบเวลกอดเนี่ยก็ไม่ไม่ถือว่าแปลกนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเลนกันก่อนดีกว่าครับ คือเลนบนนะครับไซออนเจอออนเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะสูสีนะครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะว่าจังหวะใครดีกว่า ป่านะครับลีซินเจอกับคาซิก อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะเหมือนกัน ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ jungle กับบนสูสีกัน ตรงกลางครับ ตรงกลางเนี่ยก็เป็น mage ค่อนข้างจะสูสีนะ ห้าสิบ ห้าสิบ เหมือนกันครับ เลนล่าง poke poke เจอกับจับตายนะครับ คือต้องบอกครับว่า poke เนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับ เพราะว่า poke ไปก่อนเนี่ยจับตายจะเข้ามาไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันก่อนดีกว่านะครับ โอเคครับ ในเกมนี้นะครับ หลังจากที่ Fnatic มีความมั่นใจอย่างสูงนะครับ เล่นบนครับไซออนนะครับ เป็นจังหวะที่ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าจะเกิดขึ้นครับ คือไซออนเนี่ยกด ulti ชนเข้าไปแล้วก็ทุบหัวครับ แต่ด้วยความแรงที่ออก item อย่างชีนมานะครับทำให้บีวิโป้ถึงกับหน้าขมวดเลยฮะ โอ้โห ไม่คิดว่าจะตายช็อตนี้ มาช็อตต่อไปครับ ต้องชมทาง top ครับที่เขาเหมือนรู้ครับว่าทางเซลเมดเนี่ยยังไม่ได้ฟาร์มตรงนี้ครับ เดินมาวอร์ดไว้ก่อนครับ ให้คาสา invade red เข้าไป เซลเมดเดินเข้ามางงๆในดงเท้าครับ ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรนะครับ แต่ต้องดูครับช็อตนี้คาสาลีซิน main ของเขานี่ค่อนข้างจะเป๊ะสุดๆครับ เรียกได้ว่า clean สุดๆช็อตนี้ อื้อหือเป๊ะไปไหนครับ โอ้หล่อเลย แอคเลย หลังจากที่คาสาโชว์ท่าเฟี้ยวเงาะไปนะครับ ต้องชมจริงๆครับ คือเขา invade ปุ๊บ แล้วก็เดินเข้ามาเตะออนแบบท่าเฟี้ยวๆไปอีกหนึ่งดอกครับ โอ้โหลีซินของเขานี่สร้างปาฏิหาริย์จริงๆครับ อ้าวแล้วนี่ครับเลนกลางก็ยังโดนอีกครับ ต้องบอกเลยครับว่าเกมนี้นะครับ ทั้งป่าทั้ง top ของ Fnatic เนี่ย ค่อนข้างจะหลุดแล้วนะครับ หยาบละ หลังจากที่ top และ jungle นะครับจัดหนักจัดเต็มพอสมควรนะครับ แต่ด้วยการที่เขาประคองมังกรได้ถึง สาม ตัวแล้วเนี่ย ถ้าเขาได้มังกรตัวที่สี่เนี่ยเกมก็อาจจะพลิกก็ได้นะครับ แต่มาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ คือช็อตนี้เขาจะพยายาม last มังกรครับ แต่ว่าไนท์นะครับเดินมาคุมโซนนึกว่าบอดี้การ์ดมาเองครับ ถึงแม้เซลเมดจะกระโดดลงมาแต่ก็สายเกินไปครับ แล้วก็ด้วยเลเวลที่ต่างครับ หลังจากช็อตนี้ครับทาง top เนี่ยก็เรียกได้ว่า comeback เลยก็ว่าได้ครับ คือมังกรบารอนปุ๊บ แล้วก็ไล่จนจบเกมเลยฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ Baron เป็นยังไง นี่ครับ ถึงช็อต Baron แล้วครับ ตอนนี้ท็อปครับ รวมพลตี Baron ครับ หลังจากช็อตนี้ปุ๊บเนี่ย คือใจของท็อปเนี่ยมาแล้ว มาแล้วฮะ แล้วก็ด้วยตัวละครด้วยครับ late game ที่แพ้ค่อนข้างยากครับ เนื่องจากมีทั้งแท้งครับ ตัวเปิดนะครับ แล้วก็มีตัว buff นะครับ แล้วก็มี เอ ดี ที่ตายยากอย่างเอสเรียลนะครับ คือเขาก็ถ่ายป้อม ถ่ายป้อม ถ่ายป้อม แล้วก็ตี Nexus จนแตกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเกมที่ สี่ กันก่อนเลยนะครับ เกมที่ สี่ นะครับ คือ Fnatic เลือกตัวมาค่อนข้างจะ play safe มากๆนะครับ หลังจากที่แพ้เกมแรกไป ผมว่าถ้าเขาเนี่ย draft ตัวที่แบบมั่นใจเหมือนเกมแรก ๆ ที่เขาชนะนะ คือเขาอาจจะปิดสกอร์ด้วยเกมนี้เลยก็ได้ครับ แต่ดูตัวที่เขาเลือกครับ เขาค่อนข้างจะ play safe ครับเขาเลือกออนเกรฟนะครับเอ่อกาลิโอแอชแล้วก็เซตนะครับ ส่วนทางท็อปนะครับ เลือกเป็นเซนนาไทม์เคนนะครับเจสนะครับ แล้วก็นิดาลี แล้วก็ไซออนนะครับ คือไซออนของทาง สามหกเก้า เนี่ยค่อนข้างจะเป็นปัญหานะครับ แล้วก็ถ้าดูจาก draft โดยรวมนะครับ คือทางท็อปเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบกว่าเยอะเลยครับ คือ fight นานๆแบบนี้มีทั้งนิดาลี มีทั้งเซนนานะครับ แล้วก็มีทั้งไทม์เคนเนี่ย fight นานโหดสุดๆครับ เจสก็ poke จากระยะไกลๆ คือถ้ามองจาก ห้า ตัวนี้ก็คือ draft ของทาง ท็อปเนี่ยชนะไปกว่าครึ่งแล้วฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาวัดเลนต่อเลนกันดีกว่านะครับ อ่ะ ท็อปนะครับ ออนไซออน อ่ะ อย่างที่เราบอกไปสูสีนะครับ นิเดลีเกรฟ นิเดลีชนะครับ เอ่อ เจส กาลิโอ เจสชนะครับ เซนนาไทม์เคนเจอกับแอช เซตนะครับ คือคู่นี้ผมว่าทางท็อปชนะครับ โอเคครับ เข้าสู่ในเกมกันแล้วครับ ตอนนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า Fnatic เนี่ยจะพยายามเล่นเหมือนเกมสองครับ ที่ระเบิดเลนล่างของอีกฝ่ายให้ยับครับ แล้วเขาก็เหมือนจะคิดถูกครับ เพราะว่า ในวันนี้นะครับ เลนล่างของ Fnatic เนี่ยเล่นได้แบบซูเปอร์ไซย่าทั้งคู่เลยฮะ นึกว่าโงกุลกับเบจิต้าอยู่ด้วยกันเลยครับ โหดจริงครับ ระเบิดเลนล่างท็อปนี่แบบแทบเลิกเล่นครับ แจ็คกี้เลอร์ศูนย์สองเข้าไปแล้วครับ นี่ครับ หลังจากที่เขาได้ใจครับ ตบเลนล่างไปถึง สาม ตัวนะครับ ไฮริซังครับ เดินเปิดมาด้วยความมั่นใจครับ แล้วก็มีเนเมซิสตามหลังมาครับ ซึ่งเป็นการเปิดที่สวยมากนะครับ จากไฮริซังครับ แต่ว่าด้วยไทม์เคนนะครับ เขาช่วยชีวิตเซนนาทำให้ยื้อ fight ได้นานพอสมควรครับ คาสามาช็อตนี้ค่อนข้างจะเรียกได้ว่า perfect play เลยก็ว่าได้ครับ โหดจริงๆครับ อืมทำให้ท็อปนะครับ คืนเลยครับ ในช็อตนี้ผมว่าทาง Fnatic เนี่ยใจค่อนข้างจะร้อนเกินไปครับ เขาอยากที่จะปิดเกมมากเกินไป คือถ้าเขาค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเนี่ย Fnatic ผมว่าเกมนี้ค่อนข้างจะได้เปรียบมากเลยนะ เอาละครับ เรามาดู fight สุดท้ายกันก่อนนะครับ fight สุดท้ายอย่างที่ผมบอกไปครับว่าทางท็อปเนี่ยเล่น fight เข้าออกเข้าออกเนี่ยค่อนข้างจะโหดครับ เพราะว่ามีทั้งนิดาลีครับ มีเซนน่าครับ มีเจสครับ มาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ คือ Fnatic เนี่ยพยายามจะ all in ให้อีกฝ่ายเนี่ยตายไปเลยครับ แต่ว่าเซนน่าครับฮิวหมู่ครับไซออนที่แทงอยู่ด้านหน้าก็ทำหน้าที่ได้ดีเหลือเกินครับทำ ซี ซี ครับ แล้วก็มีทั้งคาสาทั้งเซนน่าฮิวไปเรื่อยๆฮิวไปเรื่อยๆครับ อีกฝ่ายเนี่ยไม่สามารถที่จะฆ่าได้ครับ คือในเกมนี้ผมว่าทาง Fnatic เนี่ยแพ้ draft ใน team fight ค่อนข้างจะเยอะครับ เขาพลาดต้นเกมด้วย ถ้าเขาเล่น perfect ก็อาจจะปิดเกมได้อยู่ แต่ว่านี้เขาพลาดปุ๊บ แล้วตัวละครมันแพ้ ห้าห้า เสียบารอนครับ แล้วก็จบเกม ท็อปตีเสมอ สองต่อสอง เรามาวิเคราะห์เกมที่ห้าก่อนเลยนะครับ เกมที่ห้านะครับ ค่อนข้างจะเป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดนะครับ หลายๆทีมใน World เนี่ยก็น่าจะเลือกเป็น safe pick ซะส่วนใหญ่ หรือว่าเป็น pick ที่เรามั่นใจนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลนบนกันก่อนนะครับ เลนบนนะครับ แก๊งแพงเจอกับวลาเนี่ย ผมว่าแก๊งแพงค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่แล้ว เพราะว่าเวลาที่อยู่ในเลนเนี่ยเขายิงตอดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวลาเนี่ยจะดูดเลือดไม่ค่อยทันนะครับ ส่วน mid และ jungle เนี่ย ผมว่าอยู่ที่ว่าใครเล่นดีหรือว่าใครไป gank ก่อนเลย คือถ้าทางกากาเนี่ยได้ gank ก่อนนะฮะไซรัสก็จะเล่นยากเดินเกมไม่ได้จะโดน ที เอฟ roam เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าทางไซรัสได้เนี่ยทาง ที เอฟ ก็เล่นยากอยู่เหมือนกัน ส่วนเลนล่างนะครับผมมองว่าทางทาง TES เนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบ เพราะว่าราคันอย่างเงี้ยเวลาเจอริวน่ามันก็ยืนเลนยากอยู่แล้วนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในเกมที่ห้าเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่เกี่ยวกับ pick ban สักเท่าไหร่ครับ มาดูกันครับว่าจุดเริ่มต้นคืออะไรนะฮะ เนเมซิสครับโดน gank ครับ ลีซินแปะ Sonic Wave มาครับ แต่ว่าไม่ยอมแฟลชเร็วๆครับ เรียกได้ว่างกแฟลชไปนิดนึงครับ โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเกิดอะไรต่อจากนี้ครับ หลังจากที่เนเมซิสโดน gank ช็อตแรกไปครับ คาซาเหมือนจะติดอกติดใจครับแปะ Sonic Wave เข้ามา โอ้โห แล้วก็เตะเนเมซิสเหมือนโกรธแค้นกันมาครับ ศูนย์สอง เข้าไปแล้วครับ ตอนนี้ทวิตติดเฟสไม่สามารถเดินเกมได้อีกต่อไปแล้ว แล้วดูเหมือนว่าท็อปครับจะยังไม่พอครับ เห็นว่าทวิตติดเฟสอยู่ล่างคนเดียวครับ เรียกเพื่อนมาลุมครับ เหมือนเห็นภาพเดจาวู โอ้โห เป็นทวิตติดเฟสช็อตนี้นี่ออกเกมได้เลยฮะ เพื่อนๆก็งงครับว่าจะชนะต่อยังไงอ่ะ มาดู fight สุดท้ายกันดีกว่าครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ คือด้วย item ตอนนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่าไซรัสแล้วก็ลีซินเนี่ยค่อนข้างจะ snowball พอสมควรครับ fight เปิดเข้าไปครับไนท์อย่างสวยงามครับ แต่ Fnatic ดูเหมือนว่าจะอ่อนเพลียจากเกมที่ผ่านๆมาครับ เดินเข้าแบบงงๆครับ โดนเปิดนะครับ แล้วก็เสียบารอนนาชอ แล้วพอเสียบารอนนาชอปุ๊บนะครับ ทางทีม Top ก็เล่นอย่างระมัดระวังนะครับ เดินถ่ายป้อมถ่ายป้อมถ่ายป้อม แล้วก็ตี Nexus แบบง่ายดายครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า Fnatic เนี่ย จิตใจเขาน่าจะไปแล้วตั้งแต่เกมสามนะฮะ คือเกมสุดท้ายเนี่ย ไม่ไหวจริงครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ในส่วนตัวนะครับผมต้องขอชม Fnatic ครับ เลนล่าง Fnatic ครับไฮริซังและเล็กเลสเล่นได้ค่อนข้างจะดีมากในทุกๆเกมครับ เอ่อผมว่าเนเมซิสเนี่ยต้องไปฝึกจิตใจให้นิ่งกว่านี้นะครับ ใน World หน้าอาจจะโหดกว่านี้ก็ได้ครับ ผมว่าชุดนี้โหดเลย Fnatic แต่ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยครับ ส่วนใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ แล้วก็จะมีคลิปหน้าๆต่อไปนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ